เจี๊ยบใช้คำนี้มีใช้คำไปรุ่นเลยว่าเจี๊ยบเลยถ้าเป็นนักขายอ่าเรียกว่าอย่างนี้เลย และวันนี้ถ้าใครก็แล้วแต่ที่เป็นนักธุรกิจมีไหมคะ เจ้าของกิจการผู้ประกอบการที่มีโอกาสในช่วงโควิดนะคะที่ผ่านมานะคะ โอ้หลาย ๆ หลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยกำลังเรียกว่ากำลังฟื้นจากสภาวะที่เจอโควิดมาเนิ่นนานกำลังฟื้นตัว หลาย ๆ ธุรกิจก็ต้องปิดตัวลงไป ได้เห็นว่าโลกเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายนะคะ ธุรกิจละห้างร้านที่เคยเปิดร้านเนี่ยปิดไปเป็นจำนวนมากนะคะ วันนี้หลาย ๆ คนที่เป็นผู้ประกอบการก็เริ่มที่จะมองหาโอกาสใหม่ ๆ ในชีวิต โอกาสใหม่ ๆ ทางด้านธุรกิจที่สามารถเป็น passive income ให้กับเขาได้ ที่สำคัญสามารถขยายโอกาสออกไปทั้งในประเทศไทยและก็เอเชียรวมถึงทั่วโลกได้ ใครเป็นผู้ประกอบการเจ้าของกิจการพิมพ์ สี่สี่สี่ มาให้วันนี้หนึ่งค่ะ พิมพ์ สี่สี่สี่ มาให้วันนี้หนึ่งใครเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะคะยินดีต้อนรับมากๆเลย เพราะวันนี้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณมีวิสัยทัศน์ของการเป็นเจ้าของกิจการเป็น entrepreneur อยู่แล้วเนี่ยแน่นอนมากนะคะ ในเรื่องของการลงทุนนะคะสำหรับนักธุรกิจทุกท่านเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ วันนี้ก็มีหลายท่านเลยทั้งเจ้าของนะคะแป้งหนังภาคภาคอีสานที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็มาเข้าร่วมกับโปรเจกต์ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะคะเจ้าของบริษัทโรงงานต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์ของเราแล้ว happy มากๆ เพราะมันทำที่ไหนก็ได้อะเออวันนี้อย่างที่บอกค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นนักช็อปนักแชร์ นักขาย หรือแม้กระทั่งนักธุรกิจที่กำลังมองหาโอกาสอยู่ในตอนนี้โปรเจกต์ของเราตอบโจทย์ท่านอย่างยิ่งเลย อย่างยิ่งเลยไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็สามารถเข้าร่วมโปรเจกต์นี้กับเราได้อย่างแน่นอนนะคะ ได้อย่างแน่นอน แล้ววันนี้เมื่อคุณเข้าร่วมโปรเจกต์ของเราอะไรล่ะที่คุณจะได้รับแน่นอนค่ะ สิทธิพิเศษเหล่านี้เตรียมไว้ให้กับคนที่เข้ามาร่วมเป็น partner กับเราเข้ามาอยู่ในครอบครัวของ เอส แอล เอ Connect แน่นอนนะคะ สิทธิประโยชน์แรกเลยนะคะ แน่นอนว่าคุณจะมีโอกาสในการเขาเรียกว่าสร้างรายได้ออกแบบรายได้ด้วยตัวของคุณเองได้ดีไม่ดี ปกติเนี่ยถ้าเป็นลูกงานเอ่อลูกจ้างนะคะ ลูกจ้างประจำทำงานเนี่ยเขาก็ต้องรอให้เจ้านายจ่ายตังค์ไม่มีโอกาสเลือกเขาก็เลือกเราจากใบใบปริญญาที่เราสมัครงานความสามารถประสบการณ์ในแต่ละปีเขาถึงจะจ่ายค่าตอบแทนให้เรา แต่วันนี้ค่ะ ธุรกิจนี้ในโปรเจกต์นี้คุณสามารถออกแบบรายได้ด้วยตัวคุณเองได้ ไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักพันใน สิบห้า วัน รายได้หลักหมื่นใน สามสิบ วัน หรือแม้กระทั่งรายได้หลักแสนค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ฟังไม่ผิด รายได้หลักแสนคุณก็มีโอกาสสร้างมาได้ภายใน สี่ เดือนค่ะนะคะ แล้วเรามีตัวอย่างของคนที่มีรายได้หลักแสนเนี่ยมากมายนะคะ รว ไปถึงคนที่มีความฝันใหญ่เป้าใหญ่นะคะ อยากจะลงทุนน้อยความเสี่ยงต่ำรับมีโอกาสรับรายได้หลักล้านแบบถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากโปรเจกต์ของเรา มีคนที่สร้างรายได้หลักล้านภายใน แปด เดือนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณสามารถออกแบบรายได้ด้วยตัวของคุณเองได้อ่านะคะ นอกจากนั้นนะคะ นอกจากรายได้ที่คุณออกแบบได้แล้วเนี่ย คุณยังได้สิทธิประโยชน์นะคะ เมื่อเข้าร่วมกับเรา มาเข้าร่วมโปรเจกต์กับเราเนี่ย แน่นอนว่าคุณจะได้เข้าคลับของเรานะคะใน เอส แอล เอ Connect Club สิทธิประโยชน์ในนี้นะคะ ไม่ธรรมดาเลย แน่นอนคุณจะได้ regis เข้าสู่นะคะ ลงทะเบียนเป็นนักศึกษามหาลัยทันที ในมหาลัย Success University นะคะ เป็นมหาลัยที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของ mindset skill set การดูแลสุขภาพการทำธุรกิจ โอ้โห